ที่สิออกตัวนั้น
ฮะ ยังว่าเขาสิไทยขยายคอกนั่นแหละพี่น้อง
ได้ยังมากินน่ะ
ไว้สิได้ยังเนาะ
โอ้ย มามือเป่าเว้ย
ว่ายมารอบนี้มามือเป้าแล้วมารอบนี้ สบายดีเด้อป้าลุงสบายดี FC ทุกท่านเนาะ
โอ้ตกตกตกตายไปเลย
มากระทินก็คือบ่เห็นเป็น ใส่เบิ่งพี่น้อง
จักแล้วมันอันนั้นมันยากเล็กน้อยมันกินนำกัน
มื้อนี้มากินข้าวเช้า
พวกเล็กน้อยบ่ทัน
โอ้ยถั่วใหญ่ก็บ่มี
บ่มีแล้ว
นั่นแหละได้แต่ตอนนี้ เราแยก
มื้อนี้มากินข้าวเช้านำน้องดีแท็กเด้อป้าลุงป้า FC ก็
มันนี่เมื่อกี้ถ่ายคลิปลืมเปิดกล้อง
ฮะ
ถ่ายคลิปลืมเปิดกล้องเมื่อกี้นี่
ตอนตามมานะ
เออ
หาแต่ลิงเกม
ตักเต็มถ้วยโลด
หาแต่ลิงเกมจนลืมเบิดคือกันจ้ะ
ผักขะแยงบ่มี
มีแต่ราคา
บ่มีผักแห้งมีแต่ผักกาด
ผักคือบ่บอกผักขะแยงมีในตู้เย็นนะ
จะซื้อแต่มื้อนะ
โอ้ยเมื่อกี้นี่ถ่ายลืมเปิดกล้อง
บางกี้ย้อนหลักบวบซื้อมากำบางใหญ่มันเปื่อยเบิดอยู่ในตู้เย็นเนาะ
กำลังย่างลงมา
มันเย็นแห้งแล้วจ้ะโอ้ หน่อนี่นะ
เอาไว้
ใครจะเป็นผู้โชคดีเด้
เอาไว้ให้บักคำ พ่อกับลูกบ่ได้ถาหยังเลยเบิ่งนะผู้ กินก่อนเลย
มาเด้อ
บ่ได้สนใจหยังเลยแมงแทงกำลังขัวไข่ลูกชายพี่น้อง
มันสิซนหยัง
มะข้าวโพดในซี่ยังคือเป็นตาแซ่บแท้
สีเหลือง
มันหิว
สีเหลือง
ไปนะให้แล้วมันเปื่อยคือเอามาหน่อยแท้
มันแบบมันแข็งอ่ะ
มึงคือบ่ดูแล้วน้ำมันในรถกูน่ะดิ
โอ้ มันขัวได้กูก็สิบ่คือสิบ่ซื้อดอกน้ำมันอันนั้นน่ะ
ซื้อน้ำมันนั่นนะ
กูสิไปหาน้ำมันลีนแถวห้านพี่อันนั่นแหล้วมาใส่
เอาขึ้นไปเลย ลงมะเขือ ลงมะเขือเจอเด้อกินเขา
ถ้ามันใส่ได้
พี่น้องเฮาขัวไข่ให้ลูกชาย
เออได้อยู่ดอกมันกินบ่ได้ กินได้อยู่ดอก
พี่น้อง
เป็นต้องเป็น
หม้อกำลังพด ไข่ในทอดอันนี้
แค่มัน
เขามึงเลยจัง
ลูกก็บอกได้ลูกวะ ใส่จานนะป่ะ
แค่มัน ตายบ่แทน
จักสิแซ่บหรือบ่แซ่บ
นี่ก็บ่แห้งตัวท้าเครื่อง
จักสิแซ่บหรือบ่แซ่บ
โอ้ตีไฟ
ใส่รสดีหน่อยเดียวนะ
จัดมันลุก มาเด้อกินเลยเด้อท่านนี่ก็อยากคือกัน
ทางนั้นก็อยากคือกัน
เฮ็ดหาไฟนะเขาเจ้า
โอ้เสียดายบ่มีผักเนาะหมากกระถินก็บ่มี
มีแหละ น่ะโกกหมกกะทินออกเบิดอันนี้
คือเก่าแล้วมันมีหมากบ่เลย
มีแหละป่ะโกกน่ะก็เป็นมาแค่นี้ก็เอ้ยมาแค่กินได้แล้วเป็นหรือไม่
จักแล้วบ่เคยจักเทื่อ
แค่ได้ แวะมากระทินนะแวะ
เออค่ะ
กล้าก็จะกินซะ
อื้อหือพี่น้องขัวไฟ
น้องแทนตัวนั้นเนาะ
ปิดอันนี้แต่ว่า
ค่ะ จบ
ไม่ใช่ลองต้มเบิ่งหมาครั้งนี้ก่อน
เป้าชื่อเพิ่นมาไฟก็บ่ปิด
เขาเปิดได้เมื่อกี้นี่ มันมืด
มันกลางเว้น
อื้อหือ
มันกลางเว้นดู
แกงหน่อไม้ซองสิ
พากันกิน
ฝนตกมันบ่เย็นมาจ้ะ
ฝนตกอากาศเย็นอยู่
ธรรมดา
ธรรมดา
ลมแห้งได้เมื่อคืนวันนี้
เออ
ลมแห้งแห้งนะ
ปิด
อย่าแต่กกใหม่
แทน
แต่เราตัด เอาแค่นี้ก็ดีต่างกันนะ
ซีมมึงดูหาเฮ้ย
ดีแล้วแซ่บแล้ว
ไปละไปกินไหมละ
กินกันได้แบบนาทีเลยส่งให้แม่นะ
ตายแล้ว
จังหวะหัวแล้วถือไปเพิ่มแล้วจะส่งให้เราตอนนี้บ่มี
บรรยากาศ
มาเข้ามา
มื้อนี้มากินข้าวนำน้องดีแท็กนะพี่น้องเอ้ย
ป่าเดือนเราน่ะเดือนเท่าไรสักของป่าน่ะ
แกงเอาใหม่ได้ไหม
อีหยัง บรรยากาศพี่น้อง
อ่ะแม่แทนหน่อยแทนนี่ หน่อพิเศษได้หน่อย
มันอยากเปื้อนในเพราะว่ายามพ้นพี่น้องเอ้ยนี่ก็ครัวเพิ่นจุเพิ่น
มันเผ็ด
มันบ่โล่งคือบอนเฮาแล้วเนาะบอนเฮาน่ะมันแป้นหูแป้นตาแป้นไปเบิด โล่งคักโล่งแน่ บอนเฮานะ FC ก็มาทานางซะ
เด้
โอ้ยหาดอกเก็บมาเถอะป่า
อืม
แทนหาไปเก็บไปพี่เบื่อมา
อืม
เถียงเฮา
เอา
อืม
อย่านาง
หมูแกงมากินเนาะ
หาไปเอาใบนี่มาใบอนางมันน่ะบ่แม่นใบพี่เบื่อใบอนนาน่ะ
อืม
ใบพ่อเบิ่งแม่นไม่ใช่บ่ได้แม่นเรา
มันอยู่น้ำกันน้ำคือนะ
อืม
ถ้าแม่นบ่ไปนำหาได้พี่เบื่อมาให้
มาบอกเลยแม่
ของผู้เมียพี่น้องเอ้ยบัดนะ
ยังเล่นอยู่
ยังเล็มอยู่ โผดโพ
วันเสาร์ก็จ่ายเลยก็บ้า
หืม
วันเสาร์ข้าวผัดนี่จะซื้อไว้ยังว่าอย่าบอกเปลือง ให้รีบนะ
ซื้อ
อาทิตย์ละ500-600ไปตลาด มามือละ20 บาท ซื้อของกินหนึ่ง
อืม
ที่มือละ20 บาทมีทั้งเด้ เอ้ย
20 บาท
น้ำเจ้าก็ได้25 บาทเลย ย่อมมาเยี่ยมกินน้ำดี
อือหือ ปิดไพ่
กินแล้วอิ่มแล้ว ขึ้นไปฟ้าง่วงอ่ะ
ลืมแล้วถิ่มแล้ว
ไปเฮ้ยเฮากะ
ไปแข่งได้
นิ้วนิ้วใช่ไหมมันด้วย
ยืนประกอบเครื่องไว้บ่
ลงไปเปียกมึง ขึ้นไปฟังว่าบอกเพื่อน
บ่อนเห็ดปวกพี่น้องปลาเห็ดปวก บ่ได้พากันไปเลาะเบิ่งเห็ดปวกบ่
ยังบอกเมื่อวานนี่ไปหรอก
ไปเลาะแล้ว
ให้ได้ผู้ใหญ่ไปดอกเว้ย เจ้าอย่าไปเจ้าได้ผู้ใหญ่ไปดอกว่า
โอ้ยยุงลายเนาะบ่เสียไป
ป้าป้าป้าไปป้าเลยเด้อ
เออ ละลายเด้อ
จะกินข้าวแล้วน้ำน้องดีแท็กก็มาหากินต่ออีกเด้อพี่น้อง น่ะเคยคุยหนึ่ง มาหาขุดจิรอห้องก็ได้ สองสามโตพี่น้องออกปีกน้ำก็มีได้
แม่ขาหักเลยแม่ตัวนี้
ดินก็อยากเหนียวแน่จักหน่อยเพราะว่าดินอ่อนแน่กับ ดินแน่นี่เพราะว่าดินแน่มันอันนั้น
มาหันไปดูดิ มันเห็ด
เฮ็ดพี่เบื่อ อะไรจมอยู่ว่าเฮ็ดปวกบ่ออกให้แม่น้องแทนกินนะบ่
ไม่เห็นนั้น
เพราะว่ามันดินก็มันก็อยากเหนียวเพราะว่าฝนตกตลอดเนาะ ถ้าแดดบ่ออกจากเถื่อมื้อนี้ก็เลยชวนพ่อเพิ่นมาพี่น้องเอ้ยมากันสามพ่อลูกทุญาปะลุงนะแม่ลูก
สวัสดีครับปะยุง
สวัสดีครับปะลุง เขาเอิ้นว่าอะไร
จีปง
จีโปมโอ้ยหูจักอีกโอ้ย
จีดังกัน
ไปถือเอาไปน้ำก้นอีพ่อไป ส่วนน้องดีแท็กนะน้องดีแท็กเพิ่นบ่มาพี่น้องก็เลยมากันสองสามแม่ลูกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดพี่เบื่อ
เฮ็ดพี่เบื่อ อยากกินมันจะพบ
ดิน
กินไหม ไหม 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 เอ้ยตีลังกาลึง
ออกปีกบดบ่เฮ้ย
เรียกพ่อมันทงตัวเลยอ่ะ
โอ้ยขุนขาวจะเกาะจะแกะเนาะ ถิ่มให้ลูกชาย
อันนี้พี่มัน
ไป มันไม่พอให้ข้างเกาะน้ำใหม่
ตัวนี้มันไงหลัง
มันในขุนขาวแท้ๆเนาะ
พ่อมัน
พี่น้องเขาปล่อยเขื่อน คนเขาเที่ยวเลย เขาปล่อยเขื่อน เขาปล่อยน้ำออกอย่างดำอย่างแดง แดงครับ พากัน เฮ้ย ดึงนะตี้เฮ้ย ดึงนะติ โอ้ย นี่คุย นี่คุยสุดท้ายเลยเบิ้ง น้ำกระแดะมึงนะพี่น้อง ตะกี้นั่น เขาปล่อยเขื่อนพี่น้องเอ้ย หอยคือสิหลาย เบิ่งในหอยตีนเขาลงไปหา จักเขาลงไปหาหยังมัน น้ำก็เป็นตาย้านตาย้าน ลูกชาย ลูกชายก็พ่อถ่ายรถ โอ้ย พี่น้อง ครึ้มฝนพุ้น ข้ากะล้างตีนได้สองพ่อลูก ของตีนเปื้อนเนาะ ภูเขามันป่าก็เป็นตาเห็ดสิออก ก็คือบ่เห็นเห็ดก็ได้ หาเลาะเบิ่งด้วยพังนี่เฮ้ย มีอยู่บ่จัก
แม่มันทำคอย ขอเชียร์แม่สิขุด
โอ้ย ผักสะไลคืองามแท้นี่ อ่ะ ใส่แกงเห็ดปวกเลยเนาะ อยากเห็ดปวกเด้ พ่อแม่พี่น้องแท่ง อันนี้จักอิหยังเขา เฮาก็บ่ฮู้
เออ ลุงศพเลยนะ คนตาย
น้องแทนมันหลุมศพบ่ซะ มันบ่แม่นดอกลูก แม่ก็บ่ฮู้คือกัน
คนตาย
มันบ่แม่น
แม่น คุณ
มีบ่เฮ้ย โอ้
เราไปทางนี้
มาพี่ มาพี่
มันคือทางไปหาหอยกับ
ป้าก็ไปตาหาเห็ด หาเห็ด
เพราะมันทางลง
ปะลายก็อย่าเลย สิ
ลุงบอก
บ่ว่าหยังหลายพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมเข้ารับชมช่องน้องแทนเด้อ ฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนเด้อจ้า ปะลุง มื้อนี้จิหล่อบ่ได้หลายดอกพี่น้อง ได้พญานางแล้วก็กับจิหล่อพี่น้องเอ้ย เมือป่นเอามื้อแลงพี่น้อง ลวกผักป่นมื้อแลง โอ้ยพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ อย่าลืมเข้ารับชมช่องน้องแทนเด้อจ้า ปะลุง
ค่อยหลาย